J-HERO Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับพบกับ J-HERO Podcast นะครับพูดคุยสบายๆในแบบ J-HERO Talk นะครับวันนี้เราเป็น Special Talk นะครับมีเกสพิเศษนะครับมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับก็คือพี่ปักจากเพจสาวกมาสไรเดอร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนวันนี้เนี่ยเราชวนพี่ปักนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับซีนที่โปรดปรานนะครับซีนในดวงใจของหนังโทคุนะครับอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าหนัง Tokusatsu เนี่ยมันมีฉากที่ประทับใจฉากที่น่าสนใจเยอะมากๆนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วนะครับเราจะให้พี่ปักเนี่ยมาแชร์ในมุมมองที่ตัวเองชอบหน่อยว่าชอบซีนไหน ของ Kamen Rider นะครับชอบเพราะอะไรนะครับรวมถึงชอบซีนไหนชอบฉากไหนของ supersentai ชอบเพราะอะไรด้วยนะครับเรามาเริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยละกันซีนโปรดเอาเราเริ่มจาก
ครับ
Kamen Rider ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเป็นสาวกมาสไรเดอร์เนี่ยต้องขอเริ่มจาก Kamen Rider ก่อน
คือถ้าถ้าจะเหมือนซีนประทับใจส่วนตัวเนี่ยจะเป็นแบบว่าที่แบบว่าพระเอกอ่ะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าได้พลังมายังไงอะไรแบบนี้ครับได้ได้พลังมาแบบตอนแรกของผมจะชอบตอนแรกของไรเดอร์แต่ละตัวนะว่าแบบทำไมพระเอกถึงได้พลังถึงได้เข็มขัดมาอะไรแบบเนี้ยผมจะชอบผมจะชอบมากเลยที่จะแบบทำไมถึงได้พลังมาหรือตอนหรือจะเป็นซีนที่แบบว่าเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอะไรแบบเนี้ยผมจะชอบซีนประมาณนี้มากครับ เพราะเหมือนกับว่าผมรู้สึกว่าบางทีผมดูแล้วผมขนลุกแบบเฮ้ยแบบว่าเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยจะเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อช่วยคนคนหนึ่งอะไรแบบนี้ครับผมว่ามันมันมันอาจจะหายากในในในโลกแห่งความเป็นจริงในความเป็นจริงเนี่ยมันคงไม่มีใครแบบที่แบบจะเสียสละตัวเองเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้ครับหรือบางซีนเนี่ยผมรู้สึกว่าดูแล้วเหมือนอยู่ดีแบบเหมือนน้ำตามันคลอขึ้นมาอะไรแบบนี้โอ้โหขนลุกเลยแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะเท่เท่เท่จังเลยอะไรแบบเนี้ย ถ้าถ้านอกจากความประทับใจในการได้พลังก็คงเป็นแบบอาจจะเป็นฉาก Rider Kick เท่ๆครับเหมือนกับว่า Rider Kick ของของไรเดอร์แต่ละตัวมันจะมีมันจะไม่เหมือนกันมันจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ก็คือจะชอบแบบว่าเอ้ยมัน Rider Kick ท่านี้นะคาบุโตะจะเตะแบบนี้นะอะไรแบบนี้ครับที่จะชอบชอบลองลงมา
เรามาถามความชอบของฝั่ง supersentai บ้างซีนไหนที่พี่ปักชอบ
อ่า
supersentai แล้วเพราะอะไรชอบเพราะอะไร
ก็ถ้า supersentai เนี่ยผมจะชอบถ้าเป็นเมื่อก่อนตัวเก่าๆเนี่ยผมจะชอบฉากที่มันเรียกหุ่นยนต์ครับเหมือนกับว่ามันจะมันจะเรียกหุ่นยนต์ออกตัวอะไรเงี้ยออกตัวอะไรเงี้ยออกมาผมจะรู้สึกแบบว้าวกับการเหมือนกับการที่ยาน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 หุ่นยนต์ยานรบขึ้นจากน้ำหรือบินมาจากท้องฟ้าแล้วก็มารวมร่างกันอะไรแบบนี้นะครับที่ผมที่ผมประทับใจในอ่าในในซี supersentai ฉากเรียกหุ่นยนต์ครับแล้วก็ฉากประกอบร่างแล้วก็ถ้า ถ้าลองลงมาก็จะเป็นฉากแบบว่า เหมือนกับว่ามันจะมีแบบว่าถ้าเมื่อก่อนจะเป็นแบบเหมือนเรียกปืนใหญ่มายิงตัวร้ายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเอ้ยมันรวมมันมันแบบมีปืนใหญ่ลงมานะแล้วก็ยิงใส่ตัวร้ายอะไรแบบนี้ครับ
บาซูก้า
ใช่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 ที่เป็นบาซูก้าเรียกปืนมาลงมายิงอะไรแบบนี้ครับ
อ่าเออใช่นะเพราะว่า scene พวกนี้เนี่ยใน Kamen Rider ไม่มี
ใช่ใช่ครับ
เออมันก็มันก็เลยเหมือนเออแตกต่างหน่อยมันดูมันดูแตกต่างหน่อยละเพราะว่าอ่าอ่าไรเดอร์นี่ไม่มีแน่นอนอ่าปืนเอามารวมยิงเป็นบาซูก้าแล้วก็ไรเดอร์ไม่มีหุ่นยนต์
ใช่ครับ
ประกอบร่างแน่นอนอ่าเอออันนี้ก็เป็นเหมือนสีสันของฝั่ง supersentai นะที่ไรเดอร์ที่ไรเดอร์ไม่มีอันนี้ก็เป็น
ใช่
scene ที่ชอบของฝั่ง supersentai นะเอาเรามาอ่าถึงอ่าฮีโร่ร่างยักษ์กันบ้าง ultraman เนี่ยสำหรับ ultraman เนี่ยพี่ปักมี scene ไหนที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษไหมแล้วก็ชอบเพราะอะไร
ถ้าถ้าถ้าส่วนตัว ultraman ก็จะเป็นฉากแบบพวกปล่อยแสงเนี่ยครับที่พิชิตสัตว์ประหลาดครับก็เหมือนกับไรเดอร์เนาะที่แบบว่าเหมือนกับว่า ultraman แต่ละตัวก็จะมีมีท่าปล่อยแสงมีการปล่อยแสงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ฉากที่ชอบอีกหนึ่งก็คือฉากบินครับบินบินเหมือนบินกับดาวบินขึ้นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบความเท่ความเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละตัว
มีตัวมี ultraman ตัวที่ชอบในดวงใจไหม
ถ้า ultraman ถ้าถ้ายุคเก่าจะเป็น จะเป็นอุลตร้าเอ็กตี้แปดศูนย์เพราะเอ็กตี้จะเป็นเหมือนจะเป็นตัวแรกที่ที่ได้ดูครับแล้วก็รู้สึกชอบนะตอนนั้นรู้สึกว่าพระเอกจะเป็นอาจารย์สอนนักเรียนแล้วก็แบบแวบออกมาแปลงร่างไปสู้กับสัตว์ประหลาดช่วยนักเรียนอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้ายุคใหม่ๆก็จะเป็นที่รู้สึกว่าดูแล้วรู้สึกว่าชอบรู้สึกจะเป็นเซตอุลตร้าแมนเซตที่แบบว่าผมรู้สึกว่า
อ๋อ ใช่ เออ
เนื้อเรื่องมันมันมันครบเครื่องดีครับครบเครื่องทั้งแบบแล้วก็มีแบบมีเล่าพล็อตโฮบางอย่างแล้วก็มีมีความตลกสอดแทรกอะไรแบบนี้ครับ
อ่ะคราวนี้พอเรามี scene ที่เรารู้สึกชอบทั้งของฝั่ง Kamen Rider แล้วก็ฝั่ง supersentai แล้วก็ ultraman แล้วเนี่ยสำหรับคุณผู้ฟังที่ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเชิญพี่ปักซึ่งเป็นแอดมินของเพจสาวกมาสค์ไรเดอร์แล้วเนี่ยพี่ปักก็ยังมีผลงานนะครับแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับติดตามด้วยนะครับอันนี้เราฝากเพจต้นชั่วโมงก่อนเลยก่อนที่เราจะไปเล่านะครับก็คือมังกรบินแฟนดับที่จะมีผลงานภาคเป็น
ครับ
scene นะครับเพราะวันนี้เราคุยเรื่อง scene จะมี ภาคเฉพาะใน scene ตรงนี้ฉากตรงนี้นะครับแต่จะไม่เล่าเยอะนะครับเพื่อจะไม่ให้เป็นการ spoil มากเกินไปนะครับใครอยากเข้าไปดูผลงานการพากย์มังกรบินแฟนดับใน scene ไหน เจ๋งๆ scene ไหนประทับใจเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ฟังเนี่ยไปดูกันเอาเองนะครับถามพี่ปั๊กก่อนละกันในเลือก scene มาพากย์เนี่ยเราเลือกจากอะไร
ก็ก่อนอื่นก็ต้องออกตัวก่อนว่าไม่อาจจะไม่ไม่ใช่นักพากย์อาชีพแล้วก็เหมือนอาจจะเป็นนักฝึกพากย์นักฝึกพากย์แล้วก็มีเพจมังกรบินแฟนดับที่แบบว่าทำแบบเหมือนทำ cut scene ฝึกพากย์มาลงเพจมังกรบินแล้วก็อาจจะไปแชร์ในกลุ่มเจ ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นพี่เปาจะเคยเห็นก็คือนั่นแหละครับเหมือนกับว่าเป็นนักฝึกพากย์แต่ที่พี่เปาถามก็คือเลือกฉากยังไงก็ผมจะเลือกฉากที่ผมชอบแล้วก็เหมือนฉากที่ผมประทับใจอย่างถ้าเป็นไรเดอร์ก็จะแบบเหมือนกับว่าเป็นฉากที่ผมรู้สึกแบบเหมือนกับว่าพระเอกอะได้ได้พลังมายังไงได้รับเข็มขัดได้รับพลังมายังไงผมรู้สึกจะชอบฉากประเภทนี้มากประทับใจแล้วแบบเหมือนกับว่าด้วยความที่เหมือนกับชอบไรเดอร์นะก็เหมือนกับว่าอยากจะเป็นเหมือนกับเราเราเราจินตนาการตัวเองว่าเราแบบกำลังเป็นไรเดอร์กำลังแปลงร่างอยู่อะไรแบบเนี้ยเหมือนอยากแปลงร่างเพื่อปกป้องใครสักคนอะไรแบบเนี้ยก็คือจะเลือกฉากที่ในความประทับใจในตอนหนึ่งของแต่ละตัวมามาทำที่เลือกนะครับในถ้าเป็นไรเดอร์หรือถ้าเป็นแบบว่าการ์ตูนหรืออนิเมะก็จะเลือกฉากที่ประทับใจเหมือนกันหรือแม้แต่ซีนอารมณ์ที่รู้สึกว่าเอ้ยเราเห็นอารมณ์แบบนี้อารมณ์กลัวอารมณ์แบบอารมณ์ลังเลเราเราไม่เคยเราเหมือนไม่เคยพากย์เลยเราเราอยากพากย์บ้างเราก็เลยมาเลือกซีนอารมณ์ที่เราไม่เคยพากย์ไม่รู้จักมาทำอะไรแบบนี้ครับที่ที่ผมเลือกนะครับเหมือนกับว่าเป็นการการฝึกฝึกไปในตัวฝึกพากย์แบบว่าเอ้ยเราเราไม่เคยเจออารมณ์กลัวเราไม่เคยเจออารมณ์ลังเลอารมณ์แบบอารมณ์ที่ต้องมุ่งมั่นอารมณ์ที่ต้องแบบ
เอออันนี้
action นะอะไรเนี่ยเหมือนจะมีบางฉากที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่เคยเจอเราอยากทำจังเลยเราก็เหมือนกับว่าเราก็จะเลือกมาทำครับ
เรียกได้ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าพอพี่ปั๊กเลือกซีนที่ตัวเองชอบมาพากย์แล้วเนี่ยคนต้องอยากรู้แน่นอนว่าเฮ้ยเราพากย์คนเดียวเลยหรือเปล่าแล้วถ้ามีตัวละครหลายตัวเนี่ยเราทำยังไงแล้วแบบอ่าจริงๆก่อนพากย์เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเคยดู original ที่มันเป็นเสียงญี่ปุ่นมาก่อนอยู่แล้วแน่นอนเฮ้ยเราต้องทำเสียงยังไงแบบว่าแล้วเราพากย์คนเดียวเนี่ยเราทำยังไงอะไรเงี้ยเออจุดนี้ผมว่าถ้าคุณผู้ฟังหลายคนเนี่ยเขาไม่เคยพากย์อะไรมาก่อนเออเขาอยากรู้ช่วยช่วยแชร์ให้คุณผู้ฟังหน่อย
ไอซีนที่ผมเลือกเนี่ยในมังกรบินเนี่ยส่วนใหญ่อะจะเป็นผมพากย์คนเดียวครับคือพากย์แบบว่าตัวละครนี้ตัวละครนี้โต้ตอบคือเป้าหมายของผมเองก็คือผมจะผมฝึกพากย์ครับก็คือผมอยากจะคือเป็นเป็นเป้าหมายของการฝึกไม่ได้แบบว่าส่วนตัวเป็นคนขี้เกรงใจนะไม่ไม่ค่อยกล้าชวนคนอื่นมาร่วมหรือว่าอะไรมากนักก็เลยแบบส่วนใหญ่ในในมังกรบินนี่ก็จะเป็นตัวผมเองคนเดียวที่จะทำเป็นเสียงคนนู้นคนนี้คือเป้าหมายของผมคือการฝึกพากย์ครับก็เลยผมถ้าซีนถ้าซีนเนี้ยแบบว่าเป็นแค่ส่วนใหญ่จะเลือกซีนที่ที่มันมีตัวละครไม่เกินสามตัวคืออาจจะแบบมีตัวเอกมีตัวพระเอกตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีตัวอาจจะพระรองพูดนิดหน่อยมามาทำก็คือแบบไม่ได้เลือกซีนที่มีตัวพูดเยอะๆอะไรแบบนี้ครับหรือฉากที่ตัวพูดเยอะๆเพราะว่าเป้าหมายของผมคือการฝึกพากย์ก็คือจะเลือกซีนที่แบบว่ามีตัวละครไม่เกินสามตัวมามามาใช้ในการฝึกแล้วถ้าเป็นซีนที่มันเหมือนกับว่าผมคิดของผมเองว่าถ้าเรายิ่งเราพูดเยอะเราก็ยิ่งได้เยอะยิ่งแบบว่าเหมือนกับว่าเราฝึกเยอะๆเราก็จะยิ่งได้เยอะได้เยอะอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นเป็นประมาณนี้ในในการในการเลือกเลือกซีนมามาทำ
อยากให้คุณผู้ฟังนะครับก็ลองไปติดตามมังกรบินแฟนดับนะครับสักหนึ่งช่องทางนะครับแต่ละคลิปเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเราใช้ เราเอามาพากย์แฟนดับเนี่ยก็คือใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าแฟนดับนี่ก็ต้องมันก็ต้องบอกตามตรงครับมันคือมันผิดลิขสิทธิ์เต็มๆเลยครับแต่ว่ามันอาจจะมีข้อยกเว้นแบบว่าปิดตาข้างหนึ่งคือเราไม่ได้ทำแบบว่าเต็มตอนทั้งตอนครับคือทำเราทำแค่ซีนที่เราชอบหรือซีนที่เราเอ้ยอยากเราอยากพากย์ซีนนี้จังเลยอะไรแบบนี้คือเป็นซีนสั้นๆที่แบบว่าไม่ใช่ทั้งตอนอะไรแบบนี้ครับคือมันจะมีมันจะมีความแบบความเทาๆอยู่หน่อยๆอะไรแบบนี้ครับประมาณนี้ครับที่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 อยากจะบอกครับ
ก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับคุณผู้ฟัง J-HERO Talk ของเราวันนี้นะครับก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับพี่ปักมาออกรายการกับผมแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ขอให้มีผู้ติดตามเพิ่มเยอะๆเลยครับ
โอ้ขอบคุณพี่เปาครับ
ไป ไปแฝงรายการนะครับอันนี้แนะนำกันจริงๆนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ปักที่มาร่วมแชร์มุมมองดีๆให้กับเราและคุณผู้ฟังนะครับก็พบกับ J-HERO Channel นะครับทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ J-HERO Fanpage ทาง Facebook นะครับแล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ J-HERO TikTok นะครับเรามีคลิปสนุกๆดีๆให้คุณผู้ชมได้ไปดูนะครับสำหรับวันนี้ผมและก็พี่ปักนะครับต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกับ J-HERO Talk ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เปาด้วยครับ